ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับชาว YouTube นะครับก็ พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องคนแต้ริมนะครับ ก็วันนี้ ผม จะมารีวิวไฟฉายนะครับ หลายคนอาจจะเฮ้ยไฟฉายเป็นยังไงวะมันพิเศษตรงไหนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดาเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปต่อไป นะครับ ก็ ที่มาที่ไปก็คือได้มาเมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนกลางคืนไปออกเหตุ กลับมาก็มีน้องซื้อให้อันนึงในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ กล้องมันยังไม่โฟกัสนะครับ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท นะครับเป็นไฟฉาย โลหะนะครับเขาบอกว่าไฟฉายโลหะ นะครับ สีดำนะครับก็จะใส่บรรจุกล่องมาอย่างดีเลยเป็นสีดำ นะครับมันก็เหมือนไฟฉายทั่วไปนะครับก็หนักประมาณสัก สามกรัมสองกรัมสามกรัมได้นะครับ ในกล่องก็จะมี สาย ยู เอส บี ให้เราเป็นสายชาร์จนะครับชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับก็จะมีกล่องเก็บอย่างดีสวยงาม นะครับ ก็มันเปิดได้สามระดับนะครับ อันนี้ก็คือส่องสว่างจะสามารถซูมได้นะครับซูมโดยการ ตรงเนี้ยมันจะเลื่อนได้นะครับนี่มันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับระดับการซูมนะครับก็มีสาม step นะครับอันนี้ step แรก ส่วน step ที่สองนี่มันจะกระพริบเป็นไฟฉุกเฉิน นะครับยามกลางค่ำกลางคืนก็เหมาะสำหรับ กู้ชีพกู้ภัยที่เอาไว้ออกเหตุนะครับหรือจะ หาติดรถ ไว้ก็ได้ยามกลางค่ำกลางคืนนะครับเผื่อรถเสียหรือว่ามีอะไรก็สามารถตรงส่งส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณเตือนได้นะครับว่าข้างหน้า มีอุบัติเหตุหรือมีรถจอดหรือมีเหตุฉุกเฉินอะไรก็ตามแต่นะครับ step ที่สามนะครับก็จะเป็นไฟสว่างนะครับอันนี้ก็จะสว่างมาก ครับนี่ นะครับ นี่คือ ถามว่ามันพิเศษยังไงนะครับมันก็ผมมาอ่านในกล่องเมื่อวานนะครับเมื่อวานมันจะเขียนว่า อ่า ยู เอส บี Charger นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเป็น ยู เอส บี Charger นั่นก็หมายความว่ามันจะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เป็น power bank ในตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดู ให้ดูกัน ลองให้เพื่อนๆเห็นกันตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสายที่เขาแถมมาก็เปิดตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกกันกันฝุ่นเขา นะครับแต่ว่ากันน้ำนี่ไม่ไม่น่าจะกันได้นะครับ เราก็จะเสียบนะครับ เสียบนี่นะครับ นี่เสียบที่ก้น มันจะมีสองรูนะครับอันนี้เป็นช่อง ยู เอส บี อันนี้จะเป็นช่องช่องชาร์จสองรูเล็กๆนะครับ อันนี้โทรศัพท์ผม มีแบตอยู่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล้องไม่กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับเนาะเพราะว่าถ่ายถ่ายเองซูมเอง นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย ดับแล้ว นะครับผมจะชาร์จจากนี่นะครับเนี่ย เอาจากนี่มาชาร์จกันให้เห็นๆเลย นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือ อ่าพิเศษตรงที่เขาสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับสมมติว่าเรา เดินทางกลางคืนออกไปไล่ไปนายามกลางค่ำกลางคืนแบตโทรศัพท์มืดก็สามารถนำไปฉายตัวเนี้ย มาชาร์จแทน power bank ได้นะครับ เมื่อสักกี้ มันเหลืออยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่นะครับกำลังชาร์จ นะครับให้ดูเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอก่อน นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล้องมันไม่โฟกัสเนาะ เพราะว่ากล้องหนาด้วย นะครับ เนี่ยกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็เหมาะครับเหมาะสำหรับพกพาแล้วก็ราคาไม่แพง ร้อย สามสิบบาท นะครับ ผมซื้อมาจากเออน้องน้องซื้อให้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตปากทางเข้าบ้านนะครับไม่ได้สั่งตามแอปอะไร นะครับก็ลอง ไปหาดูไว้ติดรถนะครับติดรถพกพา เหมาะสำหรับ พกพาเหมาะสำหรับกู้ภัย นะครับยามค่ำคืนออกเหตุ <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับพอดี นิดนึง นี่กำลังชาร์จอยู่นะครับ กำลังชาร์จ ก็ถ้าไฟตัวนี้หมดชาร์จยังไงก็ชาร์จที่ไฟบ้านเราก็ใช้ ใช้อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์นะครับก็เสียบชาร์จ เวลาชาร์จ ไฟแดงก็จะกระพริบเวลาเต็ม ไฟแดงก็จะนิ่งเวลาเราชาร์จโทรศัพท์ ไฟสีน้ำเงินจะขึ้นนะครับนี่เห็นไหมสีแดงสีน้ำเงินอันนี้คือชาร์จชาร์จโทรศัพท์นะครับ ชาร์จโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ เหมาะเหมาะมาก นะครับเราจะเดินทางกลางค่ำกลางคืนสามารถเป็น power bank ให้เราได้นะครับก็ถือว่า เอา ตัวนี้มา ให้ความรู้กันนิดนึงนะครับ นี่กำลังชาร์จอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่อยากให้มันยาวเกินเนาะก็ มารีวิวให้ดูไฟฉาย ที่น่าจะหาติดรถไว้เนาะก็ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดาเนาะขอบคุณครับ